ก็เรายังอยู่ที่top 100นะฮะ ข้อ 11 นะครับ ข้อ 11เราถามว่าข้อใดต่อไปนี้นะครับ จะถูก define สำหรับทุกๆ process นะตัวเลือกนี่ก็มี 4 อันนะมี roles มี activity มี function มี responsibility เนี่ยในคำตอบข้อนี้นะเขาบอกว่า role เนี่ยนะอยู่ในทุก process นะแล้วก็ตัว activity นะครับอยู่ในทุก process นะครับ แล้วก็ responsibility อยู่ในทุก process นะแต่ไม่จำเป็นนะไม่จำเป็นต้องเป็นตัวฟังก์ชันนั้นข้อนี้เนี่ยตอบ D dog เนี่ยส่วนข้อ 12 นะครับ ก็บอกว่าข้อใดต่อไปนี้ถูกสำหรับทุกๆ process นะคำตอบก็คือทุกๆ process เนี่ยนะฮะต้อง delivery ตัว result นะหรือผลเนี่ยให้กับ customer ซึ่งจริงๆต้อง add value ด้วยนะครับ และแต่ว่าไอตัว process เนี่ยไม่อาจจะไม่ถูกได้ทำโดย single function นะหรือฟังก์ชันฟังก์ชันเดียวไอตัวย่อย 2 ในคำถามที่ 12 เนี่ยก็ไม่ถูกต้องนะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ B ข้อเดียวนะถัดมาข้อ 13 นะก็ถามว่าหนังสือเล่มใดนะที่ให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับ Industry Sector นะครับหรือ Organization เฉพาะทางนะครับไอ้หนังสือพวกเกี่ยวกับสเกลพวกเกี่ยวกับ Industry โดยเฉพาะเนี่ยนะครับ เราจะเรียกหนังสือพวกนี้ว่า Complementary Guide นะหรือก็ข้อ B นะซึ่งจะมีเยอะแยะเลยนะมีขายที่ OGC นะครับ ถัดมาข้อ 14 นะครับ เขาบอกว่าข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่จุดประสงค์ของ Service Transition นะถ้าเรายังจำได้มี 5 เล่มเมื่อกี้เราพูดถึง complementary นะข้อสอบอีกประเภทหนึ่งก็ถามว่าข้อใดไม่ใช่ core book อย่างเงี้ยนะฮะ core book เนี่ยมี 5 เล่ม strategy นะครับ design transition operation แล้วก็ continual service improvement นั่นก็ถามว่าข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่หน้าที่ของไอ้ตัว transition transition คือนะเขาถามไม่ใช่นะฉะนั้นเราดูข้อที่น่าจะใช่ก่อนนะก็คือข้อ A เนี่ยใช่นะคือ transition เนี่ยคือต้องแน่ใจนะว่า service นั้นสามารถถูก operate นะครับ และถูก support ถูกจัดการได้นะข้อ C ก็ใช่นะฮะก็คือเรื่องของ transition เนี่ยเป็นเรื่องของ change นะแล้วก็มีส่วนของ release ด้วยนะครับ ส่วนข้อ D นะครับ ก็ถูกต้องอีกนะครับ แต่ข้อที่เป็นคำตอบคือข้อ B นะครับ ข้อ B เขาบอกว่า transition ต้อง provide training and certification in project management เนี่ยคือไอ้ provide training อาจจะถูกแต่ข้างหลังเนี่ย certification in project management เนี่ยอันเนี้ย เลยทำให้ข้อ B เนี่ยผิด นะครับ ถัดมาข้อ 15 ก็ถามว่าข้อใดต่อไปนี้ดีที่สุดนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของจุดประสงค์ของ Service Operation ก็จะเห็นว่า ข้อ D dog นะครับ ที่บอกว่าเพื่อที่จะ deliver นะครับ manage IT service at agree level to business user and customer นะ คือ operation เนี่ยหัวใจคือทำงานได้ นะครับทำงานได้ ส่วนข้ออื่นเนี่ยนะฮะอย่างข้อ A เนี่ยนะครับ ที่บอกว่า ตัดสินใจว่าIT จะ engage กับ supplier ระหว่าง Service Management Life Cycle นี่คือ SLM นะงานข้อ A นี่คืองาน Service Level Management ส่วน Proactive Prevent All Outage อันนี้คืองาน Availability Management แล้วเรื่องของ Design กับ Build Process ในเรื่องของ Service Design